โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ผม F4S นะครับตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำกลุ่มการซื้อขายรหัสเกม Free Fire หรือว่า RV อื่นๆอีกมากมายครับก็คือเป็นกลุ่มของผมเองแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเข้ากลุ่มนะครับคือครบ100 คนเราก็จะมีรหัสเกมมาแจกนะครับน้องๆก็เข้ามากันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดี
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับผม X4S อีกแล้ว ก็อยู่เซิร์ฟแนว warz อีกละ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำเซิร์ฟแนว warz อะไรเยอะแยะหลายเซิร์ฟละ แต่เซิร์ฟนี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ระบบดี อีกแล้ว ดีอีกแล้ว เขาก็ไม่ได้จ่ายกูเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็เช็คตังของตัวเอง โอนตังให้คนอื่น นี่คือ top ตังที่โหลดได้สุดในเซิร์ฟ ถ้า map ไม่โหลดก็กดตัวนี้ โอเคนะ ออกมาจากนี่ นี่คืออะไร คือเชี่ยอะไรเนี่ย เป็นปืนเหรอ น่าจะเป็นปืนนะ รับของฟรี ฮะ อ๋อ รับอย่างนี้นี่เอง วัด ตัวละครเหรอ โอ้ ชีโอ้ Jesus Jesus เชี่ยโคตรเท่เลย แดกข้าวก่อนแล้วกัน แซ่บอีหลี โอเค ยังไงต่อ มาทางนี้ อะไรวะเนี่ย ทำตามกฎหน่อยนะครับ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ อ๋อเหรอ กูไม่สน นี่คือ map ใช่ไหม no drop ตายแล้วของไม่ตก อันนี้ก็เป็นโลกเก็บของ ฟาร์มบอส market เซิร์ฟรีพระรามลงได้ เชี่ยอะไรไม่รู้ กูไม่สน นี่คือ PVP 1 แล้วทำไมเขาไม่ทำเป็นหุ่น นี่คือล็อกกี้ มาอ่านเอาเองแล้วกันนะ กูขี้เกียจอ่านอะไรเยอะ แล้วก็เป็นโซน PVP ก็ map เหมือนเดิมนั่นแหละ มาทางขวานี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ จินจี้เติมไปทั้งหมด 1,000 วอล ว้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ top อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย top 1เซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ย โอ้ไม่สน ไม่เอา ข้างหลังนี่คืออะไร ร้านค้าเหรอ ร้านค้าอย่างนั้นเหรอ ก็ โอ้ โอ้ Jesus เฮ้ย อ้าว อ้าว กูซื้อปืนได้ What the อ๋อ กูซื้อปืนได้แต่ทำไมกูซื้อชุดไม่ได้ ตังกูไม่พออ่ะ อันนี้ก็เป็นที่เพิ่มเลือดนะ ก็ นั่นแหละ ที่เพิ่มเลือด ก็ไอ้เชี่ยนี่แหละเนี่ย นะ ก็ตามนั้นแหละ เขาไม่ยอมใส่รูปเองอะเองอะ แล้วนี่คืออะไร มันคืออะไร มันคือเซตทั้งหมดในเซิร์ฟ กดเข้าไป โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ นี่ก็เป็นเซตทั้งหมดในเซิร์ฟ เซตพระราม เซตเขียว เซตหุ่นยนต์ แล้วก็เซตมาร์คไรเดอร์ใหม่ นึกถึงตอนกูเป็นเด็กๆเลย โอเค ออกแล้วกัน ไป แล้วกูเกิดมาที่เดิมเหมือนกันเหรอ โอ้โหออกข้างหลังไม่ได้ด้วยคือกูต้องเดินอ้อมใช่ไหม โอ้โห ลำบากกูเหลือเกิน นี่คืออะไร ยศแอสซิสรับปืนฟรี อ้าว what the fuck นี่คืออะไรทุกๆการเติมจะได้รับยาเทพ เอ้า ช่างมันแล้วกัน นะ โอเค ในเซิร์ฟก็มีประมาณนี้ คนเล่นก็เยอะนะ คนเล่นโคตรเยอะ อย่างแรกเลย เพื่อความ นี่โยนทิ้งแม่งให้หมดเลย เพราะกูไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้อยู่แล้ว โอเคนะ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้เชี่ยเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย